สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ทางช่อง ทิดแดงคนไข่ นะครับพามาเบิงภาพนำโชคลาภ แนวทางเลขเด็ดตัวเลขที่น่าสนใจงวดประจำวันที่สองมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้านะครับเป็น อี พี ที่สิบ สำหรับงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อนะครับหลายสำนัก หลายอาจารย์ล่าสุดเนาะ เป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัล ของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาเริ่มต้นกันที่ข้อมูลแนวทางใบนี้นะครับของแอดลุงหนวดเนาะ แอดลุงหนวดเนี่ยทิดแดงบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่งสิเห็นงวดที่ผ่านมานะครับกับพอดีว่าเด หยิบเอาแนวทางของเพิ่นมาสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ ปรากฏว่าเด่นหาหาสองเพิ่นนี่มานะครับพี่น้องครับเพิ่นจับแต่หาสองเนาะ เพิ่นบ่ได้จับหาเก้านะครับเพิ่นจับฮอดหาแปด นะครับ มาตรงๆออกเป็นเลขล่างเด้อ สำหรับงวดนี้นะครับลุงหนวดเด่นแปดพี่น้องครับ แปดสอง แปดสามและก็แปดสี่นี่เด่นกว่าหมู่ แปดหกนี่เพิ่นจัดเป็นตัวกัน นะครับสามตัวแปดสี่สามพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดลุงหนวดนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเป็น หวยวงในนะครับอีก ใบหนึ่งเนาะนะครับใบนี้ก็ได้ ห้าเจ็ด ห้าสี่ ห้าหนึ่ง ห้าเจ็ดแปดกับห้าสี่เก้าด้วยพี่น้องเด้อสองมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะ นะครับเป็นเลขวงในว่าสันเถาะนะครับพี่น้องกับพิจารณาเด้อพี่น้องผม นะครับ ติดตามมาด้วยข้อมูลของแอดต้นหวาย นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งห้า สี่เจ็ด ห้าหกและหกเจ็ดพี่น้องผมบนล่างนะครับสองมกราคมหกเก้า แอดต้นหวาย ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ยืน นะครับสามโต สุดเน้นเพิ่นพี่น้องเม็ดเดียวแขนแขนนะครับ เก้าแปดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเก้าแปดหนึ่งพี่น้องผมชุดเน้นของอาจารย์ยืนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยอันนี้เป็น สิบหน่วยบนเนาะนะครับของอาจารย์แอดเพชรสุพรรณนะครับมีสี่มีหกมีแปดมีศูนย์พี่น้องผม แนวทางของอาจารย์สมาร์ทนะครับ ห้าสามแปด เน้นสามแปดร่องห้าแปดพี่น้องครับห้าสามแปดพี่น้องผม สองมกราคมหกเก้าเนาะนะครับป้าทิโท อาจารย์สมาร์ทเพิ่นคือให้เลขงามคักแต่พี่น้อง อันนี้ของอาจารย์วุฒินะครับเป็น เลขข้างล่างเพิ่นนะครับก็สิมีเก้าสาม เก้าห้า แปดสามกับแปดห้าเด้อนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์วุฒินะครับ พาพี่น้องมาที่ข้อมูลแนวทางของอาจารย์น้อยคอนหวัน งวดที่ผ่านมาเนี่ย หาสองเพิ่นตรงๆนะครับเพิ่นออกเป็นเลขลางพี่น้องครับ อันนี้คืองวดนี้เด้อนะครับสองมกราคมหกเก้า สองเจ็ดสาม สามเก้าหก แปดเก้าสาม หนึ่งเจ็ดเก้า สองเจ็ดแปดนะครับแล้วก็สองตัว เจ็ดสามหกเก้า เก้าสาม เจ็ดเก้าและเจ็ดแปดนะครับ เพิ่นว่าอย่าลืมกลับเด้อว่าสัน ของอาจารย์น้อยคอนหวัน แล้วก็ต่อเนื่องมาด้วยของแอดน้อยนะครับใบนี้เนาะ งวดนี้เพิ่นเด่นสามกับสี่นะครับสามศูนย์ สามสอง สามเจ็ด สามเก้า สี่สอง สี่สาม สี่เจ็ด สี่แปดนะครับสามตัวเม็ดเดียวสาม สี่ สองพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางของแอดน้อยนะครับ แล้วก็ใบนี้ของอาจารย์เสคมนะครับเป็นข้างบนเพิ่นเด้อ วิ่งบนหกนะครับมันจับสองหางหกศูนย์ กับหกสองพี่น้องครับอาจารย์เสคมนะครับ หกศูนย์กับหกสองเด้อพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางของอาจารย์พลาว นะครับ ห้าสาม ห้าแปด สามแปด แล้วก็เบิ้ลนี่สามสามห้าห้านะครับเพิ่นว่าอัดเน้นๆเลยสามห้า สามตัวสองสามห้าและสามสามห้านะครับแล้วก็นี่แปดสามห้าตัวใหญ่กว่าหมู่อยู่นี่นะครับคิดว่าเพิ่นน่าสิเน้นทางนี้แหละที่แดงขึ้นว่าเด้ ข้อมูลแนวทางของ อาจารย์พลาวนะครับ ตามมาด้วยเลขวงในอีกใบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับใบนี้เพิ่น ตัวเดียวนี่ห้าเนาะนะครับแล้วก็สามตัวแปดห้าสามพี่น้อง นะครับโอ้ อันนี้แปดสามห้าเนาะของอาจารย์เผ่านะครับวงในใบนี้แปดห้าสามพี่น้องผม ว่ามันสมางวดนี้สติ แน่จริงต้องชุดเดียวนะครับสองมกราคมหกเก้า ตัวเดียวนี่เก้าเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นจับเก้าสามนะครับพี่น้องครับ แน่จริงต้องชุดเดียวนะครับเก้าแล้วก็เก้าสามพี่น้องผม ข้อมูลแนวทางของเสือสั่งฟ้า นะครับเก้าเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ด เก้าเจ็ด แปดเจ็ดนะครับแจทั้งนี้สามตัวแปดเก้าเจ็ดนะครับ เป็นชุดเน้นของเสือสั่งฟ้าพี่น้องครับ อันนี้ของอาจารย์เทวานะครับพอดีเห็นอีกใบหนึ่งขออนุญาตเอามาสู่เบิงเด้องวดนี้แหละพี่น้องสองมกราคมสองห้าหกเก้าเนาะ สามตัวห้าแปดหก ห้าเก้าหก สี่หนึ่งหกและสี่ศูนย์หกนะครับ สองตัวเพิ่นกะแปดหก เก้าหก หนึ่งหกและศูนย์หกเด้อ พี่น้องผมนะครับอาจารย์แอดเทวาข้างบน และกระทัดมา ใบนี้เป็นข้างล่างเพิ่น นะครับแปดสาม เก้าสาม แปดสอง เก้าสอง นะครับอาจารย์แอดเทวา ข้อมูลแนวทางของอาจารย์ธนกร นะครับเพิ่นว่า ไม่ต้องกลับบทสันป้าติโทนะครับสี่แปด แปดสี่ ห้าสี่ และแปดห้านะครับเด่นล่างพี่น้องครับ สี่แปด แปดสี่ ห้าสี่กับแปดห้าเด้อ อาจารย์ธนกร นะครับ ต่อด้วยข้อมูลแนวทางใบนี้ของ โฮปลักกี้นะครับพี่น้องผมเนาะ เจ็ดสี่ห้า เจ็ดหกห้า สี่ห้าหก สี่หกเจ็ดนะครับสามตัวสี่ชุดเพิ่น แล้วก็สองตัวเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก สี่ห้า สี่หก แล้วก็ห้าหกเด้อพี่น้องเด้อนะครับโฮปลักกี้พี่น้องครับสอง ขีดศูนย์หนึ่งขีด หกเก้านะครับ เพิ่นว่ารูดเบิ่นเจ็ดกับสี่ ข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอนนี่กรนะครับเพิ่นเน้นลงไห้เหลือแปดห้ากับแปดเก้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับสามตัวกับสองแปดห้า สองแปดเก้ากับห้าแปดเก้านี่ล่ะ นะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์แอดนิกรพี่น้องครับ ตามมาด้วยของแอดเหมียวเหมียวพี่น้องผมนะครับหนึ่งเจ็ดศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่ง หนึ่งเจ็ดสอง หนึ่งห้าศูนย์และศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับสองตัวเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง ห้าศูนย์และห้าหนึ่ง รูดเจ็ดพันวาจังสั่นนะครับหมาน้ำเพิ่นกันนี่แล้วพี่น้องครับมองแบ่งปันน้ำใจก็ได้เนาะ เบิ่งกันแลกกันพี่น้องผมนะครับของอาจารย์แอดเหมียวเหมียว ตามมาด้วยข้อมูลแนวทางของแอดหนุ่มลำชีเด้อ หมวดนี้นะครับหนึ่งห้าสอง สองห้าสอง สามห้าสอง สี่ห้าสอง ห้าห้าสอง หนึ่งห้าสาม สองห้าสาม สามห้าสาม สี่ห้าสาม ห้าห้าสามนะครับสองตัวห้าสองกับห้าสามพี่น้องครับ ข้อมูลแนวทางของแอดลุมลำหนุ่มลำชีเนาะนะครับ โอ้หาสองเนี่ยเพิ่นออกมาละสองงวดนี่เนาะ คันแม่นงวดนี้มาอีกก็สิเงินดอกไว้เนาะนะครับ ข้อมูลแนวทางของคนสุราษฎร์พี่น้องผม เพิ่นเน้นฟันที่ ห้าสอง ห้าศูนย์ สองสาม เก้าศูนย์กับสามห้า นะครับเพิ่นมักสามห้ากับห้าศูนย์เด้อ นะครับเนี่ยครับ เก้าสอง เก้าสาม เก้าห้า เก้าศูนย์ สองสาม สองห้า สองศูนย์ สามห้า สามศูนย์กับห้าศูนย์เนาะ ของคนสุราษฎร์ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ และกับใบนี้ของหนูนีเด็กและงูนะครับตัวเดียวห้าสี่สอง กับสี่สองเนาะนะครับเพิ่น กันสิจับเบิดกันสิจับห้าสี่ กับห้าสองนำนะครับกันสิจับตืมเด้นะครับของอาจารย์หนูนีเด็กและงูนะครับ แอดกลมสองโตข้างบนนะครับพี่น้องครับ และก็ตามมาด้วยอันนี้เป็นของอาจารย์แอดชวโรดพี่น้องผมเป็นชุดเต็มเด้อสองตัวบนเพิ่น เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่และหนึ่งหกนะครับแอดชวโรดพี่น้องผม ทิดแดงภาพพี่น้องมาปิดท้ายที่ข้อมูลแนวทางใบนี้เนาะของอาจารย์ทิศท่าตะโก นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่นแตกบนแตกล่างเด้อพี่น้องเด้อนะครับงวดนี้เพิ่นพึ่งสิแบ่งปันมานี่แหละเนาะ นะครับหาสองตรงๆข้างล่างหาเก้าเก้าหาข้างบน นะครับสำหรับงวดนี้ สองมกราคมสองห้าหกเก้าเด้อนะครับเด่นเจ็ดกับเก้าพี่น้องครับ เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด เก้าสาม เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปดนะครับข้อมูลแนวทางของอาจารย์ ทิศท่าตะโกนะครับ ย้ำว่าเป็นการทำนายตัวเลขการออกรางวัลของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจัดทำขึ้น เพื่อความบันเทิงเท่านั้นห้ามเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง กราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเด้อนะครับแวะเข้ามาอยู่เป็นหมู่ให้กำลังใจ ซึ่งกันและกันเนาะนะครับกราบขอบพระคุณทุกสำนักทุกอาจารย์น้ำพร้อมอาจารย์ครับ เอื้อเฟื้อแบ่งปันข้อมูลแนวทางภาพนำโชคลาภให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องผมสวัสดีครับ